สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเข้าครัวมาทำแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแซลมอนแล้วก็ซามูเน็ตกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีหน่อไม้ดองนะคะ เราเอาไปต้มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมีตะไคร้หอมแดง แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ อันนี้เราหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปนำไปปั่นกันค่ะ แล้วก็จะมีปลาแซลมอน แล้วก็ ปลาซาโมเน็ตนะคะ ปลาอันนี้ก็จะอร่อยมากค่ะ ก้างไม่มีนะคะ แล้วก็มีใบแมงลักค่ะ อันนี้ก็เราเก็บมาจากสดๆในสวนเลยนะคะ ปริมาณก็ตามชอบเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมานำพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็จะนำมาปั่นค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นเราใช้เป็นโขกตำเอาก็ได้นะคะ แค่พอเอ่อ บุบๆนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ในหม้อที่เราต้มน้ำเอาไว้เลยค่ะ ตอนนี้หม้อเราก็น้ำเราที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำเครื่องแกงที่เราปั่นเมื่อกี้นำลงมาใส่เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ลดปริมาณลงได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสชาติกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาใส่ รสดีลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เกลือนี่เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปอีก แล้วมันก็จะเค็มนะคะ เราก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติเอาที่หลังได้นะคะ ตอนชิมนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะคะ เราจะใส่ไปประมาณสองทัพพีค่ะ ตอนนี้น้ำเครื่องแกงเราก็หอมมากเลยค่ะ แล้วก็จะชิมดูนะคะ ตอนนี้รสชาติก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะมาใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ เราจะใส่เป็นปลาซามูเน็ตนะคะ ปลานี้จะคล้ายๆกับ ปลา ฉลามนะคะ แล้วก็แล้วเราก็ใส่แซลมอนลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ รอให้เนื้อปลาเขาสุกนะคะ ตอนนี้เนื้อปลาเราก็เริ่มสุกหน่อยนึงนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ หน่อไม้ดองนี้เราต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ความเปรี้ยวความหืนก็จะลดน้อยลงนะคะ แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะรอให้เขาเดือดสักพักแป๊บหนึ่งนะคะ แกงเราก็เดือดมาได้สักพักแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อปลาเราก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ต่อมา เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใบแมงลักนะคะ วันนี้เราได้มีใบผักชีลาวนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยได้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มี ใบแมงลักเก็บมาจากในสวนสดๆเลยค่ะ หอมๆเลยนะคะ เราก็ใส่ลงไป ตอนนี้เราก็จะรอให้ ใบแมงลักเราสุกสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ปลาเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ชิมรสชาติกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะปิดไฟในเตานะคะ เดี๋ยวเราไป ตักใส่ถ้วยพร้อมทานกันเลยค่ะ นะคะแล้วก็มาตักใส่ ถ้วยนะคะ พร้อมทานกันเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ หอมๆเลยค่ะ หอมใบแมงลักมากเลยค่ะ เนื้อปลาเราก็สุกพอดีนะคะ ถ้าใครชอบน้ำน้อยก็ลดปริมาณน้ำลงได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ลดปริมาณพริกลงได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เนื้อปลาซามูเน็ตนี่แบบ เป็นเป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาฉลามนะคะ จะไม่ค่อยมีก้างนะคะ จะมีแค่กระดูกสันหลังอย่างเดียวนะคะ เอาเนื้ออร่อยมากเลยค่ะ เหมือนรสชาติเหมือนกินกับปลาดุกบ้านเราเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอตัวขอลาไปทานก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคน